อ่าพี่น้องนี่นะครับที่บ่าวทิวรอคอยครับ เห็นดอกหน่อยๆจงไว้ เว้นไว้จักมื้ออันนี้ครับ แต่รอบก่อนเนาะ บ่าวทิวปาถิ่มไว้เลย เก็บเอาดอกใหญ่ๆนี่แหล้วครับ อืม ดอกใหญ่ๆครับยังแข็งๆอยู่เลย ว้าอีกแล้ว โอ้ย พุ่น แข็งๆเลยครับนี่โอ้ยงามๆเลยเนาะพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพ้อกันอีกแล้วนะครับกับช่องเข้าป่าสไตล์ทิวครับ มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวทิวคือเก่าครับบ่าวทิวพาพี่น้องมาหาเห็ดคือเก่าแล้วครับมื้อนี้ พิกัดเก่าครับ ป่าบ้านบกอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับพร้อมแล้วครับไปลุ้นกันเลยเนาะครับว่าสิได้บ่ครับมื้อนี้ไปครับ ดอกแรกครับนี่ เห็ดตับเต่าครับมื้อนี้ อืม สองดอกครับ อืม กำลังงามครับซ้ำนี่ นี่ดอกงามๆครับ เห็ดผึ้งตับเต่า อืม อืมดอกติดกันครับนี่ อืม ดอกกำลังพอดีครับ เอาเปาะเลย เอาไปแกงกินนี่ยำกึดๆเลยครับพี่น้องแซ่บขนาดเด้อ อืม งามขนาดพี่น้องนี่ โอ้ยดอกพอดีแซ่บครับ ยังแข็งๆอยู่เลยครับนี่นุ่มๆเลยครับ รุ่นเดียวกันครับกับบ่าวที่เก็บรอบก่อน บางดอกก็ยังบ่ทันใหญ่ครับ อ่าพี่น้องนี่แหละครับที่บ่าวทิวรอคอยครับ เห็นดอกหน่อยๆจงไว้โอ้ย เว้นไว้จักมืออันนี้ครับ ตั้งแต่รอบก่อนพุ่นเนาะ บ่าวทิวปาถิ่มไว้เลยเก็บเอาดอกใหญ่ๆนี่แหละครับ โอ้ย นี่ ป่าแถวลุ่ม บ่ได้ครับพี่น้องเฮ็ดดอกหน่อยถือเขาเคลียร์มุนเบิดพี่ ใครแน่บ่าวทิวขึ้นมาป่าเถิงพี่ครับไกลๆพี่ เทิงภูสูงๆพี่เนาะ พี่ดอกงามๆครับนี่ คุณเบิ่งติล่ะพี่น้องตันจะรูอยู่ อ๋อ ใหญ่กว่าหมู่เนาะ อุ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้องดอกเห็ด อืม อืม งามๆครับงามๆเลยนี่ นี่ อืมตันจะรูเลยครับ หุ่มไหมครับพี่น้องนี่ ดอกกำลังสำนี่เนาะ สันใหญ่ครับผมนี่กำลังสำนี่ อืมพอดีงามครับสำนี่ อุ้ยขาสั่นอุปุอยู่เนาะพี่น้องนี่ ถือว่ามีพ่อเล่มอยู่ครับนี่หุ่มนี่ อืมกำลังงามเลยครับ อืม ปาดโอ้ย พี่ครับงามๆเลย อืมงามขนาดพี่น้อง นี่ตันจุลุเลย อืม โอ้ดอกนี่ถือไม้หนีบ ยังแข็งแข็งอยู่ครับ อีกสองดอก งามๆครับพี่น้องนี่ นี่ครับ อืม ดำคึกมึกอยู่ครับเกือบแนมบ่เห็น พี่น้องอุ้ย ดอกแบบใหญ่ครับนี่ ผุ่นขาอ้วนอุปุอยู่ นี่ ขาเหียนขนาดครับนี่ โอ้ย งามงามพี่น้องงามงาม เย่ เห็ดตับเต่า ผมพี่น้อง บากอยู่ออกมาฟังดู ดอกใหญ่ๆครับนี่ยังแข็งๆอยู่เลย โอ้ย กำลังโกบพี่น้องพี่สองดอกใหญ่ๆครับ ปาดอีกแล้ว โอ้ยพุ่น แข็งๆเลยครับนี่โอ้ยงามๆเลยเนาะพี่น้อง บานครับนี่โอ้ยขา บานแต่บานแข็งครับโอ้ย ไก่เต็มตาเลยพี่น้องเก็บมันม้วนเลยครับเนี่ยนี่อ้าดอกนี่ บุ้ยบานแข็งคือกันครับแต่ว่าคือดอกใหญ่เถอะเนาะ มันขึ้นบ่ได้เนาะพี่น้องฟังเสียงด้วยครับนี่ บ่ได้เปื่อยเด้อนี่ครับ นี่พี่น้อง ป๊าดเงานี่ อุ้ยแข็งกระแดอยู่พี่น้อง เห็ดผึ่งตับเต่านี่เนาะครับนี่เอาไปต้ม บ่มีเปื่อยเด้อครับนี่กรอบกึดกึดเลยครับนี่ ป๊าดพี่น้องมาเบิ่งไกลๆเด้อดอกนี่ แบบงามครับนี่สมบูรณ์ขนาดครับดอกนี่ พุ่น เปล่าที่ว่าที่ว่าสมบูรณ์กว่าหมู่แล้วครับดอกนี่ แข็งแข็งอันตัดเลยครับนี่ อุ้ย นี่ดอกบ่สมบูรณ์พี่น้องโอ้ยขาท้ออีหยังนี่เนาะ แล้วแต่ห่มแล้วแต่หมองคือกันนะครับเฮ็ดก็ได้ น้ำถึงน้ำบ่ถึงเนาะ อืมพี่น้องห่มนี่ ดอกดำคึกมึกอยู่ครับ แนมเกือบบ่เห็น โอ้ยแนมยากขนาด เบิ่งสีเฮ็ดครับ เอาละครับพี่น้องก็ได้เวลากลับบ้านแล้วครับนี่ มาเบิ่งผลงานกับบ่าวทิวครับมื้อนี้โอ้ยมานขนาดครับเห็ดตับเต่าเด้อครับมื้อนี้ มีแต่ดอกงามๆเนาะพี่น้องอู้สุดยอดครับเต็มกระตาคือเก่าครับมื้อนี้ ครับถ้าชอบคลิปนี้จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสิบ่พลาดคลิปต่อไปเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวทิวก็สิขอตัวลากลับบ้านแล้วครับสวัสดีครับ